สวัสดีครับ เราก็กลับมาในเซนเซนชอบคิดสร้างสรรค์นะครับ และถ้าอยากดูก็ย้อนกลับไปดูตอนภาคสอนที่เราทำเกร็ดวิทยาศาสตร์กันนะครับ หรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูตอนหนึ่งก่อนนะครับ เป็นตอนที่เราทำมอสกันอเวนเจอร์ตื้อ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  วันนี้เราก็จะมาทำ Pancakes กันนะครับ ผมก็ชอบเป็น คุกผมก็เลยเอามาทำอันนี้ด้วยผมชอบวิทยาศาสตร์ทำมอสอะไรพวกนี้ครับ จากนั้นวันนี้เราก็จะมาทำ Pancakes กันนะครับ นม สด สามร้อยหกสิบมิลลิลิตรครับ แล้วก็ไข่สองฟองครับ แล้วนี้ก็ที่ตีกับ หม้อ วันนี้เราก็จะมาทำ Pancakes แล้วนะครับ อยาก นี่ครับใส่ท็อปปิ้งนะครับมันก็ก็จะวางไว้ตรงนี้ อยากใส่ก็เตือนบอกด้วยนะครับ จะได้รู้ อืม นี่ผมก็จะ ผมอยู่ป สาม แปดขวบ ครับ เอาไม้พายออกก่อนนะครับไม่ใช่ไม้พายเรือนะครับ เทหมดแล้ว ก็จะเทหมดนี่ครับก็จะใส่นมแล้วนะครับ คอมเมนต์บอกก็ได้นะ ก็จะใส่ นมก่อนก็ได้ คนยังไม่บอกนะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่ตามด้วยนะครับ เบาๆนะครับถ้าจะทำเนี่ยต้องทำเบาๆอืม อืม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 ใครชอบช็อกโกแลตก็บอกด้วยนะครับ อืม ไปซื้อได้นะที่บิ๊กซี ว่าโควิดระบาดก็ยังซื้อได้นะครับ บิ๊กซีแถวกรุงเทพอะครับ กลิ่นหอมฉุนเลย ช็อกโกแลต เปลี่ยนใจมาชอบช็อกโกแลตแล้วเนี่ย เตือนเตือน คนไปเรื่อยๆจนเนื้อเนียนนะครับ ทำเองต้องใช้เครื่องตวงก่อนนะครับ ของผมที่นี่ไม่มีผมก็เลยใช้เครื่องตวงของน้องเบบีเอา สำหรับน้องไทย นี่เราก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะพักไว้สิบห้านาที